ข้อ 12 บทว่าอัชภาสิแปลว่าได้กล่าวแล้ว ความว่าทูลถาม ส่วนศัพท์ว่าอธินั้นเป็นเพียงอุปสรรค บทว่าพหู คือมิใช่ผู้เดียว เทวดาโดยอุบัติมีเทวดาชั้นจตุมหาราชเป็นต้น ชื่อว่าเทวดา ชาวชมพูทวีปชื่อว่ามนุษย์ บทว่ามังคลานิ ความว่าซึ่งเหตุถึงความเจริญด้วยสมบัติทุกประเภท ด้วยเหตุนั้นในอรรถกถาท่านจึงกล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมถึง อธิบายว่าย่อมบรรลุซึ่งความสำเร็จและความเจริญด้วยเหตุเหล่านี้ เหตุนั้นเหตุเหล่านี้จึงชื่อว่ามงคล แม้ในสัทธนีติปกรณ์ท่านก็กล่าวอรรถแห่งธาตุว่า ในบทว่ามังคลังนี้มัคคิธาตุเป็นไปในความถึง แล้วกล่าวบทกริยาว่ามังคติ วงเล็บย่อมถึง ก็มัคคิธาตุเป็นอิการัน เพราะเหตุนั้นในนิพพานรูปจึงลงนิคหิตอาคม บทว่าอจินตยุง แปลว่าคิดกันแล้ว บทว่าอากังขมานาได้แก่จำนงอยู่ คือปรารถนาอยู่ บทว่าโสถานัง แปลว่าซึ่งสวัสดิภาพ กล่าวคือ ซึ่งความที่ทำอันเป็นไปในภพนี้และในภพหน้าอันงามทุกอย่างมีอยู่